ครับสวัสดีสมาชิกพรรคประชาชนบางเสาธงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่นี่ 15 วันจากที่เราเจอกันล่าสุดคือวันที่ 1นะครับมิถุนายนที่ผ่านมา หลายๆท่าน วันนั้นมาหลายๆท่านในวันนั้นไม่มาเป็นกิจกรรมสมาชิกสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ทุกท่านครับอยากจะพูดถึงตรงนี้ให้กับทุกท่านว่ากิจกรรมลักษณะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงอำเภอบางเสาธง ในอำเภอสองพระก็คืออำเภอพระประแดงพระสมุทรเจดีย์ในอำเภอเมืองในอำเภอสามบางบางพลีบางบ่อบางเสาธงก็จะเกิดขึ้นในกิจกรรมแบบนี้ กิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้า ไม่มีคณะ ทำงานจังหวัดที่เป็นคนที่ผมใช้คำว่าจาคะก็คือเสียสละ นะครับเขาจะต้องจัดกิจกรรมแบบนี้ครับทุกท่านครับ12 ครั้งในวันอาทิตย์ ทุกท่านลองคิดตามผมว่า12 ครั้งทุกครั้งจัดในวันอาทิตย์แปลว่าต้องใช้วันอาทิตย์กี่วันครับ12 วัน 12 วัน 12 สัปดาห์ 1 เดือนเรามีกี่สัปดาห์ครับ4ถ้าจะนับถึง12 สัปดาห์เท่ากับกี่เดือนครับ3 เดือนแปลว่าคณะกรรมการจังหวัดชั่วคราวจะต้องเสียสละตนเองในการจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกๆวันอาทิตย์ทั้งหมดเป็นเวลา 3 เดือนไม่รวมการวางแผนประชุมไม่รวมกับการประสานงานกับเจ้าหน้าที่กกต.ไม่รวมกับการประสานงานกับทางคณะกรรมการของส่วนกลางของพรรค เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นในการพูดนะครับรายละเอียดเพื่อจะให้ข้อมูลกับทุกท่านทราบผมต้องขอแนะนำนะครับทีมงานของคณะทำงานชั่วคราวซึ่งเป็นผู้เสียสละในการจัดกิจกรรมวันนี้ให้ทุกท่านนะครับผมขอแนะนำคุณเทพฤทธิ์ภาษีผู้ประสานงานอดีตผู้ประสานงานพรรคก้าวไกล นะครับเป็นอดีตหัวหน้าสาขาพรรคก้าวไกลด้วยพี่เทพเชิญตรงนี้เลยครับมายืนอยู่ตรงนี้เลย นะครับพี่กิ๊กพอไทยภูลศิลป์นะครับเชิญพี่กิ๊กตรงนี้ด้วยนะครับตัวแทนพรรคประจำอำเภอบางพลีนะครับ พี่วันลบคำพึ่งนะครับวันนี้พี่วันลบก็เป็นผู้สมัครของเราด้วยวันนี้ตอนนี้เป็นคณะกรรมการชั่วคราว คุณธนาอาจหารนะครับ น้องหยกนะครับน้องหยกนราพรคำพึ่งนะครับ ใครอยู่ตรงนี้มายืนอยู่ตรงหน้าผมใครที่ผมไม่ได้เอ่ยวันนี้มาในคณะกรรมการจังหวัดครบยังเอ่ย ครบแล้วเนาะ ด้านหลังผมตรงนี้รวมถึงผมด้วยเนี่ยทั้งหมดจริงๆแล้วเรามีทั้งหมด13 คน นะครับถ้าอยู่ตรง ก็ 5 คนบวก1ก็6 คน ทั้งหมดเนี่ยเราทำงาน 13 คนทำงานอะไรให้ท่านบ้างประชุม เราประชุม 5 ครั้งแล้ว ทุกวาระการประชุมท่านขอเอกสารได้เลยชูส่งไลน์ให้ท่านได้เลยว่า 5 ครั้งเราประชุมเรื่องอะไรบ้าง 5 ครั้งเราประชุมเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่าง เราจัดอีเวนต์แปลว่ากิจกรรมในการประชุมการในการให้ความรู้ความเข้าใจสิทธิของสมาชิก เราไปประชุมสามัญใหญ่ประจำปีเพิ่งผ่านมาเองครับประชุมเมื่อประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมา เราไปประชุมเป็นตัวแทนท่านในการรับฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค เราคัดสรร ว่าที่ผู้สมัครสอบต.ให้ท่าน วันนี้มีคนมาสมัครกับเราทั่วจังหวัดสมุทรปราการไม่ต่ำกว่า50 สมาชิก ทั้ง 10 อบต.นะครับเราจัดการเรื่องนี้ให้ท่าน เราตัดสินใจใช้งบประมาณจังหวัดแทนท่าน ยกตัวอย่างกิจกรรมนี้ถ้าสมาชิกมา 50 คนถึง 80 คน เราให้เงินในกิจกรรมนี้สนับสนุนกับท่านนะครับด้วยมติของพวกเรา 8,000 บาททำกิจกรรมแบบนี้ ถ้ามาเกิน 80 คนซึ่งเมื่อกี้ผมนับไวๆแล้วน่าจะเกิน 80 คน เรา top up ให้ท่านอีก 2,000 บาทเป็น 10,000 บาท แปลว่าเราใช้อำนาจของคณะกรรมการจัดการสิ่งเหล่านี้ให้ท่าน เราประสานงานคณะกรรมการการเลือกตั้งน้องไอนะครับน้องไอนะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่กกต.นะครับ เครื่องเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้กับท่าน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบทบาทต่อไปทั้ง4เบอร์ที่ท่านจะเลือกนี้นะครับเขาจะมาทำหน้าที่แทนเราตรงนี้แน่นอนที่สุด คณะกรรมการตัวแทนพรรคประจำอำเภอต้องมาพร้อมกับ1ก็คือหน้าที่การเสียสละ2เขาจะมาพร้อมกับอำนาจ ในความชอบธรรมด้วยก็คือตัวแทนของสมาชิก และ3เขาจะต้องมีทักษะครับ เขาจะต้องมีทักษะในการประสานงานทักษะในการบริหารทักษะในการสร้างกิจกรรมวันนี้ครับทุกท่าน1สิทธิ์1เสียงของท่านนะครับจะสร้างบทบาทของ อำเภอบางเสาธง ซึ่งเป็นอำเภอน้องเล็กที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการเมื่อก่อนเราเป็นกิ่ง อำเภอ บางเสาธงจำได้ไหมเมื่อก่อนเราเป็นกิ่งอำเภอบางเสาธง วันนี้ท่านเป็นอำเภอที่มีตำบลน้อยที่สุดในจังหวัดกี่ตำบลครับ3ตำบลหัวตะเข้น้อยหัวตะเข้ใหญ่ขอโทษศีรษะจระเข้น้อย ไอ้คำว่าหัวเป็นคำไม่สุภาพเลยต้องใช้คำว่า ศีรษะ ศีรษะจระเข้น้อยพูดว่าหัวไม่สุภาพเลยครับ ศีรษะจระเข้น้อยศีรษะจระเข้ใหญ่และบางเสาธงกี่ตำบลครับ3ตำบลวันนี้ท่านจะได้ตทอ.ตัวแทนของท่าน2คน ยกตัวอย่าง2คนนี้เยอะไหมผมว่าเยอะมากนะ3ตำบลท่านได้กี่คน2คนยกตัวอย่างพี่น้องตำบลพี่น้องอำเภอใกล้กันอำเภอบางบ่อ อำเภอบางบ่อมี8ตำบล ใต้สุดนู่นเลยคลองด่าน บนสุดนู่นเลยนะครับบ้านละกาดบางพลีน้อยบางบ่อนะครับเปรงคลองนิยมยาตราเขามี8ตำบล8ตำบลของเขาได้ตัวแทน2คน อีกครั้งนะครับทุกท่านอยู่ในตำบลอยู่ในอำเภอบางเสาธงท่านมีกี่ตำบล3ตำบลท่านได้ตัวแทน2คนท่านคิดว่าน้อยนะแต่ผมชวนให้ท่านคิดอำเภอบางบ่อมี8ตำบลได้ตัวแทน2คน แต่ท่านรู้สึกน้ำหนักของตัวเองไหมในเราประมวล3ตำบลเราได้ตั้ง2ตัวแทนยกตัวอย่างอำเภอเมือง ไปอำเภอเมืองเคยไปไหมครับปากน้ำอำเภอเมืองมี13ตำบล ปากน้ำท้ายบ้านท้ายบ้านใหม่บางปูบางปูใหม่แพร่กษาแพร่กษาใหม่บางเมืองบางเมืองใหม่เทพารักษ์สำโรงเหนือ บางโปรงบางด้วน13ตำบล ผมมากกว่าเราหลายเท่าเลยได้ตัวแทน2คน รู้สึกไหมครับ ใกล้ๆเราบางพลีมีหนองปลือมีบางฉลงมีตำบลบางพลีใหญ่บางแก้วบางบานราชาเทวะ6ตำบลได้ตัวแทน2คนคือเขาให้ท่านอำเภอละ2คนเท่ากับว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคประชาชนในอำเภอบางพลีใหญ่สัดส่วนแล้วท่านมีสัดส่วนที่เยอะมาก ท่านมีสัดส่วนที่เยอะมากเพราะฉะนั้นการออกมาแสดงหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านในการเลือกตัวแทนครั้งนี้จึงสำคัญมาก นึกออกไหมครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว4หน้าที่จัดอีเวนต์ไปประชุมใหญ่สามัญคัดสรรกรรมการคัดสรรผู้สมัครและจัดการงบประมาณ สิทธิเสียงของท่านข้อ2ผมพูดหลายวาระเชิญทุกท่านครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปเตรียมกิจกรรมขอบคุณมากครับตบมือให้กับผู้จาคะของเรามากครับ ไม่มีทีมนี้นี่กิจกรรมไม่เกิดขึ้น พี่เทพพี่พีคนี่ท่านรู้ป่ะครับ อยู่กับพรรคมา7 ปีแล้ว จาคะแบบไหนบ้างโอ้โหตอนนั้นมีบ้านมา5หลัง ตึกอีก2ตึกอยู่ตรงเนี่ยอยู่ตรงห้างเยสตอนนี้ขายตึกไปแล้วครับ มาร่วมเดินทางกับพรรคอนาคตใหม่ทุกท่านครับอีกประเด็นหนึ่งก่อนที่ผมจะนำท่านเข้าสู่นะครับกระบวนการเลือกตั้งในวันนี้นะครับประมาณ2นาทีนะครับเพื่อไม่เป็นการกวนเวลา ทิศทางต่อไปของพรรค ประชาชน ต่อไปจากนี้ปีนี้พุทธะ2568 จาก A ไป B ก็คือจากวันนี้ไปสู่นะครับการเลือกตั้งใหญ่ซึ่งเราคาดว่าแน่นอนที่สุดตามปฏิทินปี 70 ถ้ารัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ครบตำแหน่งวาระปีอะไรครับ ปี 70 โอเคเอาละในเดือนนี้2เดือนนี้เราก็ดูนะครับนักวิเคราะห์ข่าวการเมืองดูคุณช่อดูอาจารย์แต่ละอาจารย์ดูคุณเทพไทยเสนพงศ์ดูหลายๆคนวิเคราะห์การเมืองอย่างแตกฉานว่า รัฐบาลมีการแบ่ง อำนาจมีการนะครับแย่งการเป็นนะครับ เจ้ากระทรวงหลายๆกระทรวงซึ่งเป็นกระทรวงสำคัญยกตัวอย่างมหาดไทย ไม่เกี่ยวกับประชาชนเลย ไม่เกี่ยวกับเราเลย ไม่ได้ยึดถือผลประโยชน์ของเราเป็นที่ตั้งแต่หมุดหมายของเขาก็คือจัดสรรอำนาจที่จะไปดูหัวคะแนนที่จะไปดูหัวเมืองต่างๆผมบอกกับท่านว่า2 ปีนี่เวลาแป๊บเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นต้นปีเราเลือกตั้งอบจ.จำได้ไหมใครไปเลือกตั้งอบจ.บ้าง เลือกตั้งอบจ.จำได้เนาะ ที่อัจฉริยะของผมนี่ใช้เวลามาเกือบครึ่งปีในการเดินสายหาเสียงอบจ.ถามว่าครึ่งปี6 เดือนแป๊บเดียวเอง เลือกตั้งเสร็จต้นปีเดือนนี้เดือนอะไรครับ มิถุนายนวันที่15แล้วด้วยแป๊บเดียว6 เดือนแล้ว ท่านคิดว่าอีก2 ปีเนี่ย หรือ6 เดือนอีกประมาณ3 ครั้งเนี่ย มันเร็วไหมครับ เร็วมากเพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปของพรรคประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการต้องเอาให้ได้ รักษาแชมป์ให้ได้ เราได้ชัยชนะของสส8 เขต 8 คนเมื่อสักครู่นี้สสนิตยามีศรี นะครับสสที่มีคะแนนเยอะที่สุดเลยนะในจังหวัดของเรา 5-6 หมื่นเลยนะครับสสไตรวัฒน์อิ่มใจสจเกตนะครับ พี่เกตของเรานะครับก็มาพบกับทุกท่านแล้วปี 70 นั่นคือนานที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดใกล้เข้ามายุบสภาก่อนปี 69 หรือถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองคลิกกันไม่ลงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าคลิกกันไม่ลงยกตัวอย่างกรกฎาคม 68 เราจะทำอย่างไร เราจะส่งตัวแทนแบบไหนขาดไม่ได้ก็คือสมาชิกของเราต้องเป็นผู้แสดงความคิดเห็นใน เวทีการประชุมหรือเขาเรียกว่า primary vote เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านเตรียมตัวตรงนี้เอาไว้นะครับครั้งต่อไปเราจะเป็นรัฐบาลให้ได้ ครั้งต่อไปเราจะเป็นรัฐบาลให้ได้ สมุทรปราการก็ไม่ใช่เรื่องง่ายผมบอกกับทุกท่านหลายครั้ง ปากน้ำไม่ง่าย ปากน้ำในครั้งต่อไปพระธิดามงคลสวัสดิ์ไม่ง่าย เมื่อเช้าผมอยู่พระสมุทรเจดีย์ครั้งต่อไปของพระสมุทรเจดีย์ไม่ง่าย ไม่ง่ายเพราะคุณจะต้องเจอ3พยางค์พร้อมกัน คุณเจอคนว่ากล้าทำคุณเจอคำว่าโอกาสใหม่คุณเจอเพื่อไทย หรือเขาอาจจะพูดเป็นวรรคเดียวกันเลยนะ โอกาสใหม่เพื่อไทยกล้าทำ คุณจะเจอตระกูลนี้ในสมุทรปราการ อาจจะเล่นพรรคเดียวพรรคอื่นไม่ส่งอาจจะแบ่งกันเล่นคนละ4 เขตยกตัวอย่างถ้าเกิดพี่ไปวัดเจออะไร พี่ไปวัดเจอ เพื่อไทย นะครับแล้วพรรคอื่นไม่ส่งเลย ลุมพรรคประชาชน ไม่ง่าย รอบที่แล้วเนี่ยมันง่าย รอบที่แล้วมันง่ายสำหรับเราเพราะอะไรหนึ่งกระแสพรรคเราสูง สอง พรรคฝั่ง conservative อนุรักษ์นิยมนะครับ มีการลงแข่งขันกันในพื้นที่เยอะพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ แต่ถ้าเกิดเขารวมกันแล้วเขาไม่ได้รวมพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่มีแล้วนะครับครั้งต่อไปท่านคงไม่เจอพลังประชารัฐในสมุทรปราการบอกเลยใครรอเลือกพลังประชารัฐไม่มีให้ท่านเลือกนะสมุทรปราการอาจจะนะครับผมไลฟ์สดอยู่นะครับ รวมไทยสร้างชาติแล้วท้าให้มาส่งแล้วคงไม่ส่งนะนะครับถ้าจะเจอโอกาสใหม่เจอกล้าทำอะไรประมาณนี้นะครับเจอเพื่อไทยสู้กันเพราะฉะนั้นผมก็ด้วยความหวังตรงนี้นะครับก็ฝากให้ท่านสมาชิกเป็นหัวคะแนนธรรมชาติ นะครับเปลี่ยนจาก1ให้เป็น2อย่างเช่นเราเปลี่ยนจากเราดึงแฟนเราเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันเปลี่ยนจาก2ให้เป็น4ดึงครอบครัวเราขึ้นมานะครับเป็นหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคประชาชนในอำเภอบางบ่อนะครับถัดจากนี้2:30 นพอดีนะครับเดี๋ยวเชิญพนาดำเนินการต่อในกิจกรรมการเลือกตั้งถัดจากนี้จะเป็นการเลือกตั้งประธานนะครับในการประชุมเพราะว่าองค์ประชุมครบแล้วผมบอกกับที่ประชุมว่า ฝ่ายลงทะเบียนหมดสิทธิ์ลงทะเบียนตอน 2:30 นแปลว่าใครมาหลังจากนี้ก็คือจะไม่สามารถลงเสียงได้แล้วนะครับ 2:30 นเป็นนาฬิกาปิดนะครับลงทะเบียนแล้วเพื่อให้ความถูกต้องเกิดขึ้น วันนี้คนที่จะมีสิทธิ์ลงคะแนนคือสมาชิกพรรคประชาชน ที่มีสถานะพรรคเป็นสถานะสมาชิกและจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า7 วัน แปลว่าวันนี้วันที่15ท่านต้องจ่ายเงินก่อนวันที่8บิลใบเสร็จออกก่อนวันที่8ท่านลงคะแนนได้ เมื่อกี้ผมให้เช็คอีกรอบหนึ่งทั้งหมดเช็คไปที่ต้นขั้วบิลของทุกคน คนที่จะลงคะแนนในวันนี้ได้จะต้องชำระเองด้วยนะครับชำระค่าบำรุงสมาชิก ในวันภายในวันที่8มิถุนายน นี่คือระเบียบของเรานะครับถ้า บิดพลิ้วไปจากนี้หมายความว่าคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือคนที่เป็นสมาชิกเพียงแค่วันสองวันแล้วมากดลงคะแนนการประชุมของพวกเราตรงนี้ทั้งหมดจะฟาว แล้วก็ต้องไปจัดประชุมใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของความสำคัญในเรื่องของความถูกต้องในเสียงของท่านนะครับก็ขอเชิญพนานะครับในการดำเนินกิจกรรมต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดี